สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน FC Madam Bu มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้า ปุ้นน้ำยาป่า ยั่วๆจ้า มา มา กินกับข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวคุย แซ่บแซ่บ แซ่บ มา มาจ้ะ มากินนำกัน แซ่บหลาย มากินข้าวปุ้นกับข้าว มันแซ่บ เอาเห็นนัวๆ มันก็คือป่นนี่แหละเนาะ เพราะน้ำปลาแดกนัว มา มาจ้ะ มากินนำกัน มาเลยจ้ะเด้อ กินข้าวปุ้นนำกัน มา มา